วันนี้พามาหาเบิ่งเห็ดจ้าพาเข้าป่า อันนี้สภาพป่าตอนที่กระเทียมป่ามันดับเลยจ้านี่กระเทียมป่ามันอันนี้แล้ว หดมันเหี่ยวมันยุบมันนั่นลงหมดแล้ว นี่จ้าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เห็นต้นกระเทียมป่าเลยเด้อจ้า เพราะว่ามันก็สิเป็นหัว อยู่ในดิน นี่จ้า นี่สิสภาพประมาณนี้ หญ้าแนวอื่นก็สิขึ้นท่วม โอ้นี่นี่จังหลงเหลือให้เห็นอยู่จ้าต้นบางต้น นี่ นี่จ้านี่กระเทียมป่าได้นี่จ้า ยังยังอยู่ นี่ดอกมันหล่น ดอกมันหล่น มันก็สิเป็นหัวจ้านี่ เป็นหัวเดี๋ยวมา หาไม้เคลียร์ให้เบิ่ง โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้ นี่จ้าหัวกระเทียม หัวกระเทียมป่า หาเคลียร์นี่ บางอันก็สิเป็นหัวน้อยหัวใหญ่แล้วแต่นะจ้ะนี่ นี่ เห็นบ่จ้ะนี่หัวหัวกระเทียมป่า หัวน้อยๆ ใบไม้ทับถม นี่ก็แม่นจ้ะนี่ หลายหลายจ้ะมันฝนตกหัวนี่หัวน้อยหัวใหญ่นี่หัวน้อยๆนี่นี่ มันก็เจ้าคนเหยียบไปก็มี มันหลายจ้ะเต็มป่าเลย หลายหลายหลาย เดินเข้าป่าแล้วก็จะเจอสิ่งนี้ค่ะ บ้านกับบ้าน บ้านใหม่ของเรา <laughs> เพิงเป็นซุ้มจ้ะนี่ เป็นซุ้มหลบ ฝน คุณเด็กบ่แม่นหลบฝนเด็กน้อยเขาเฮ็ดเล่นจ้ะ เด็กน้อยก็เฮ็ดเล่นมีที่นั่งข้างใน เขามาหาเห็ดจ้ะ บ่รู้ว่าสิพ้อบ่เด้อจ้ะ แต่เบิ่งทรงแล้ว บ่เป็นตามี <laughs> เป็นตามีดอกจ้ะ แต่ว่าเป็นตาออกเป็นตาออกแต่เป็นตามีตามีจ้ะผมบ่เห็น เคลียร์หาอีก หาใหม่หาใหม่ ไม่ได้เคลียร์ดอกว่าแต่ว่า ที่ตั้งโคตรโมดเคดเมดเอามือนี่ล่ะ โคตรโมดตึกเมด เป็นตะเกิดเนาะจ้าเป็นตะเกิดเป็นตะเกิด หาเห็ดเผิ่งเลยนะ ลมแรงแรงจ้ะ บรรยากาศรอบๆ จ้า บรรยากาศรอบๆมันใหม่ใหญ่ เห็ดจ้ะเห็ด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 อีหยังน้อนี่
Smell them actually.
ฉันก็เห็ดตะไคร้นี่ล่ะ
Yeah, smell them.
เออ กินหอมหอมจ้ะหอม หอมหอม หอมเลยจ้ะนี่หอมหอม มันจะถ่ายรูป ราสเบอร์รี่ป่าจ้ะราสเบอร์รี่ป่า
Raspberry, yeah.
เยอะมาก คุณจ้าเต็มเลย คุณจ้าคุณจ้า
Yeah, sorry, sorry. Down on the floor, below your bag, underneath the leaf. You see it? On the floor. Yeah, on that one. That's it.
นะ
Smile.
Oh.
Oh, dropped it.
<laughs>
Yeah, see how they come off? That's raspberry.
Ah, okay.
See, because they're hollow like that.
Yes, that is ถ้าเอาออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่คือราสเบอร์รี่ป่า กินเข้าไป <laughs> อร่อยไหม
Mmm.
อร่อยนะ
Alloy.
Thank you. นี่จ้ะ
Right in the middle of the stingy nettles.
นี่จ้ะ อันนี้ราสเบอร์รี่ป่าได้จ้ะ เต็มเลยจ้ะผลเป็นเครือ เลย
Yeah, here we go.
ว้าว ว้าว Very nice. Okay, I have um
I need a bag, baby. I'm eating.
yes, I have.
Oh, got one.
Oh.
Good one as well.
มีถุงมาพร้อมจ้ะ มีถุงมาพร้อม แต่ว่าถุงใหญ่มาก โอ้ วัดเข้าไป
I don't think there's enough to make them worth putting in a bag. Just eat them.
<laughs> อุ้ยมันมัน
Mm.
เหี่ยวมันโลนเต็มแล้วเนี่ยจ้ะ
Mm, good.
Good. Very nice.
Tasty.
Tasty. อร่อยค่ะ อร่อย เต็มต้นเลยจ้ะ เก็บมาก แบล็คเบอร์รี่ป่าพุ่นนะข้างในพุ่นนะจ้าพุ่นเต็มเลย เยอะมาก อันนี้ก็ใช่นะคะนี่จ้า
Oh, yeah.
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็แม่นจ้านี่โอ้เดี๋ยวสิพามาเก็บใหม่จ้าแต่มื้อนี้เอาถุงใหญ่มาโพดกะว่าสิมาเก็บเห็ด แต่ว่าเห็นเห็ดอันอิหยังบุจ้าเห็ดคือเห็ดตะไคร้นี่ล่ะแต่ก็บ่กล้าเก็บดอกเพราะไม่รู้จัก แต่ว่าเบิ่งแล้วก็มีอั่นคือจั่งมีพวกอันแมลงมันกัดกินอยู่ ก็เลยคิดว่าเห็ดชนิดนั้นกินได้อยู่จ้ะการสังเกตง่ายๆก็คือโอ้เต็มเลยเต็มเลยเออไปไปเดี๋ยวนี่จ้าเต็มเลยจ้าพุ่นน่ะอ้าวเดี๋ยวจ้าบ่ได้ไหมเห็ดเผิ่งพันได้ออกจ้าเห็ดแนวชนิดอื่นออกแล้วจ้ามื้อนี้ก็สิเก็บหมากราสเบอร์รี่ไปก่อนจ้าหมากราสเบอร์รี่ป่าวีดูเซนี่จ้าน้ำข้างทางจ้าน้ำข้างทางเป็นเครืออยู่นี่จ้าเป็นเครืออยู่เดี๋ยวคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ขอเก็บแป๊บนึงด้วยจ้า